แดงจึงคืงได้แล้วค่ะแดงจึงคืงได้แล้วค่ะมื้อนี้แม่ล่างสิขอเฉลยเนาะ อ่าทะเบียนรถหกล้อคันแรกที่ว่ามีเนื้อ เด้อค่ะแล้วก็มีเลือดเต็มรถเด้อค่ะ ทะเบียนรถเด้อค่ะ เก้าศูนย์แปด
อืมเก้าศูนย์แปด
ค่ะ แม่น นี่คือเป็นทะเบียนรถหกล้อเนาะค่ะ นี่แหละคือความฝันของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะอ่าที่ว่าอ่าแม่ล่างฝันฝันได้สองคืนซ้อน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอา แม่งานติ๊บเลยเอาเลยเอาใครอยากให้ติ๊บก็ให้เลยนะจ๊ะเออ เอาเอา เออ เออ ใครอยากให้กำลังใจ พวกพี่ๆช้างนะครับได้เลยได้เลยนะครับ เออ อ่า อ้าว ตบมืองามๆโอ้ผู้ใหญ่ใจดี เออ เอาป้อนป้อนกันเด้ป้อนป้อนกันเด้ เออ
ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะหน้าฝนเนาะ ฝนไรแล้วฝนไร เต้นหัววะ
อ้าวหยุดแล้ว
อ่าเดี๋ยวก็หยุดนะครับเดี๋ยวผมก็หยุดแล้วแต่กล้องผมเปียกหมดแล้ว นั่นได้มุมดีแต่ว่า นั่นได้มุมดีแต่ว่า
อ่าแม่ล่างก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านหรือว่าผู้เพิ่นเป็นประธานสายบุญให้กับแม่ล่างเนาะค่ะอ่าหรือว่าอ่าให้กับหลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะอ่าแม่ล่างก็ขออวยพรเนาะค่ะให้งวดสิมาเด้อค่ะก็ขอให้ อ่าพลังบุญ ของหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าภูมิเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะ ตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ อ่าอยู่ที่สถานที่ในแห่งนี้เนาะค่ะอ่าขอให้เฮงๆปังๆคือเก่าเนาะค่ะเนาะงวดสีมาค่ะแม่ล่างกับภาวนาขอ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะให้ได้ อ่าได้มีโชคมีลาภลอยอีกก็คือเป็นงวดที่สามเด้อค่ะเด้องวดนี้คืองวดที่สามเนาะค่ะเนาะ ของโชคลาภลอยของ หลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะกะเพิ่นแตกแล้วสองงวดเนาะค่ะอ่างวดแรกก็คือศูนย์หกนะคะแล้วก็งวดที่สองเนาะค่ะก็คือเป็น สองหกหกสองนะคะพระปู่อุดมห้าเพิ่นปล่อยไปก็คือเป็น เจ็ดสองหกเนาะค่ะเพิ่นโค้งสุดท้ายก็คือวงกลมเนาะค่ะวงกลมก็คือสองหกเนาะค่ะของงวดมังหันเนาะอ่าแม่ล่างก็ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะทั่วโลกเนาะหรือว่าจะอยู่ไกลอยู่ไกลที่ว่าเพิ่นได้ติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะหรือว่า เพิ่นได้ติดตามอ่าทุกๆช่องนะคะอาทิเช่นเนาะค่ะอ่าของคนสุรินทร์ทีวีแล้วก็เบ้าอ่าทิดแก่นแล้วก็คำพ้องนะคะหรือว่าทีมงานของเพิ่นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นมาถ่ายทำอยู่ที่หลักกิโลนะคะอ่าแม่ล่างก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะติดตามหมู่เพิ่นนำแน่เด้อค่ะเด้อค่ะ
งวดนี้เด้แม่ครู่
ค่ะ
แม่ล่างงวดนี้เด้ผมบ่ได้ทายน้ำเขาเลยงวดนี้ได้ตัวใดก็บอกให้ผมได้ยินนะ
หาไม่ล่าง นี่ตัวนี้คือเลข
เออเข่งๆให้ผมในจักหน่อย
อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรแม่ล่างนั่นเลยค่ะ เบอร์โทร
เอาเอากระไดดอกปูเพิ่นมาอยู่
อ่าโชคลาภลอยเด้อค่ะ แม่ล่างสิเว้าความฝันให้ฟังก่อนเนาะค่ะ
ครับ
ความฝันของแม่ล่างเนาะค่ะก็คือแม่ล่างฝันคืนแรกเนาะค่ะ ฝันว่าตำรวจจับ ตำรวจมาจับแม่ล่างเด้อค่ะ อ่า คนเก่าเพิ่นมาจับแม่ล่างแล้วก็มีแต่ยศใหญ่ๆเด้อค่ะ เพิ่นมาเพิ่นมาจับแม่ล่างกับน้องแต้วเนาะค่ะ เพิ่นมาจับแม่ล่างแลนแลนหันก็น้องแต้วน้องแต้วล้อทองล้อแลนซ่าก็แม่ล่างเนาะค่ะ อ่า เพิ่นจับได้เพิ่นก็เลยว่ามานี่มานี่อัน อันเจ้านั่นแม่พะนะ อันเป็นหยังเจ้าขึ้นมาจับข่อยขอหาหยังแม่ล่างเลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่า ข่อยมาจับเจ้า เจ้าอย่าเว้าหลาย บ่ต้องเว้าหลายพะนะเพิ่นว่าข่อยสิจับเจ้านี่ล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะนี่คือคืนแรกเนาะ บาดนี้แม่ล่างก็เลยว่าจับขอหาหยังแม่ล่างถามเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นว่าบ่มีขอหาหยังแต่ข่อยอยากจับซื่อๆเนี่ยเพิ่นว่าเนาะค่ะ ข่อยบ่จับเจ้าซื่อๆข่อยสิเอาโซ่ขันคอเจ้าพร้อมเพิ่นว่าจั่งซี้แหมค่ะ
ถามแล้ว
โซ่บักใหญ่แล้วค่ะ เพิ่นเอามาขันแม่ล่าง <laughs> ผูก อ่าแล้วก็แม่ล่างก็เลยในคืนแรกเนาะค่ะ แม่ล่างก็เลยไป ตื่นขึ้นเนาะค่ะ ประมาณอ่าเกือบตีหนึ่งเนาะแม่ล่างก็เลยไปธุระในห้องน้ำเนาะค่ะ ไปทำทำธุระเนาะพอกลับมานอนอีกเนาะค่ะ แม่ล่างก็มาฝันว่า อ่าอยู่ที่หลักกิโลเฮานี่แหมค่ะ ตาจันตาเซยายมีเด้อค่ะยายมีเพิ่นปลูกกล้วยหอมไหมค่ะ เพิ่นปลูกกล้วยหอมหลายหลายเด้อค่ะเลี้ยงเต็มนี่อยู่ค่ะเลี้ยงเหลืองเต็มหลักกิโลเฮาเนาะค่ะ แล้วก็มีต้นหว้าน้ำเด้อค่ะ แล้วก็มีเป็นต้นมะไฟเนาะค่ะเหลืองเต็มต้นอยู่เด้อค่ะ อันนี้คือเป็น มือความฝันของแม่ล่างมือแรกเนาะค่ะ มือต่อมามือที่สองเด้อค่ะ มาอีกคือเก่า ตำรวจค่ะ มาอีกคือเก่าบัดเพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็เลยว่า เฮียนี่อยู่บ่เพิ่นว่าเนาะค่ะ เปิดให้ข่อยแหน่เพิ่นว่าสิแม่ค่ะ แม่ล่างก็เลยย่างมาพอย่างมาแล้วแม่ล่างเลยว่าเอ้าหมู่เจ้ามาหยังอีกข่อยสิมาจับเนาเจ้านั่นล่ะข่อยบ่จับซื่อๆ ข่อยสิเอาของมาให้เจ้าเพิ่นว่าจังซี่แม่ค่ะ เพิ่นมาเด้อค่ะแม่ล่างแล้วเปิดประตูให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ใส่ตลับมือแม่ล่างคือเก่าแม่ค่ะ พอใส่ตลับมือแล้วคุณขอเอาของมาให้เจ้าล่ะเพิ่นว่า แม่ล่างเลี้ยวไปไหมค่ะ เป็นรถหกล้อ ฟังดีๆเด้อค่ะ เป็นรถหกล้อ ในรถนั้น ยาวต่อเลยค่ะ มีเนื้อเต็มรถอยู่ค่ะ มีเนื้อมีผลไม้หลากไม้หลายหลายค่ะ รถทะเบียนรถหกล้อเลยค่ะ ทะเบียนรถหกล้อคันนั้น <laughs> แดงจึงคืงได้แล้วค่ะมื้อนี้แม่ล่างสิขอเฉลยเนาะ อ่าทะเบียนรถหกล้อคันแรกที่ว่ามีเนื้อ เด้อค่ะแล้วก็มีเลือดเต็มรถเด้อค่ะ ทะเบียนรถเด้อค่ะ เก้าศูนย์แปด
อืมเก้าศูนย์แปด
ค่ะ แม่น นี่คือเป็นทะเบียนรถหกล้อเนาะค่ะ นี่แหละคือความฝันของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะอ่าที่ว่าอ่าแม่ล่างฝันฝันได้สองคืนซ้อนเนาะค่ะแม่ล่างก็เลยมีความมั่นใจว่า โชคลาภลอยของ หลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซยายมี่ของเฮาเนาะค่ะงวดสีมานี่แต่คือเก่าปังคือเก่าได้คือเก่าค่ะแม่ล่างมั่นใจค่ะ ค่ะ
ครับแม่ล่างครับขอเบอร์โทรแม่ล่าง
เบอร์เบอร์เบอร์โทรแม่ล่างครับ
เบอร์โทรนะครับ
อ่าเบอร์โทรของแม่ล่างเด้อค่ะ อ่าศูนย์เก้าสอง สี่ศูนย์สี่สองสี่สามเจ็ดค่ะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เด้อค่ะเด้อ ค่ะ
สี่ศูนย์สี่อันไหนก็ครับ
อ่าเก้าศูนย์อ่าเก้าศูนย์สอง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เออ โทษโทษค่ะ
หมดว่าหัน
ศูนย์เก้าสองสี่ศูนย์สี่สองสี่สามเจ็ดค่ะ
สองสี่
ค่ะ
สาม
ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วยค่ะเบอร์เดียวกันค่ะ เบอร์โทรเนาะ
แล้วอันนี้ ให้แม่ล่างถือให้นะครับ เราตัวเลขนี่อันนี้อยู่ที่ อยู่ที่ศาล
ค่ะ
ตาจันตาเซเนาะ
ตัวเลขก็คือมีเก้าศูนย์แปดเนาะไม่ล่างเนาะ
เก้าศูนย์แปด
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วก็เก้าหนึ่งแล้วก็แปดหนึ่ง
ค่ะ แม่ล่างขอฝากอีกตัวนะคะเพราะว่าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
อืม
เจ็ดหนึ่ง
น้ำของหวดมาหันใส่น้ำเนี่ยค่ะ
อืมแม่ล่างถือดีๆก่อนครับกล้องไม่
อาสั้นข้างล่าง
อ๋อ
ได้ละครบครับหมุนหมุนให้ได้ทุกกล้องครับ
อ๋อค่ะ
ท่านได้เขียนเพิ่มเจ็ดหนึ่ง ไปปากกาครับ
เขียนเพิ่มอีกก็ได้ตัวเจ็ดหนึ่งเอา
เอาให้แม่ล่างเขียนให้เนี่ยครับเจ็ดหนึ่งครับข้างใต้เบอร์โทรแล้วครับ
เอาสีแดงๆเลยเขียนข้างใต้ก็ได้
สีแดงๆเลยครับ
พร้อมตอนนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับข้างล่างเลยครับ
ครับเขียนข้างล่างเลยครับ เจ็ดหนึ่ง
อ่าโอเคครับผม
อาบาท
เจ็ดหนึ่งเป็นต้นน้อยๆตัวนี้บ่สิออก
ฮะ
ปื๊ด
หมุนรอบๆไม่ล่างทั้งพี่ในกล้องทั้งพี่ก็ได้ครับทั้งนี้กันหยุดหยุดสักแป๊บหนึ่งครับ
แดงโล่ว่ะ แดงโหลเลยตัวนี้หน่อยเจ็ดหนึ่งข้างล่าง หอมงือ
ครับ อ่าเก้าศูนย์แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งนะครับตัดออกมาจากเก้าศูนย์แปดก็เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
จะบ้าเชงจะบ้าเชง
ค่ะ
เอ่อเก้าเก้าแปดศูนย์แปดนะครับส่วนด้านล่างสีแดงๆเบอร์โทรแม่ล่างนะครับ
หาคนภาคดังๆหน่อยคนภาค
แล้วก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ
ค่ะ แม่ล่างมั่นใจแห้งด้วยค่ะ โชคลาภร้อยงวดสีหอดนี่ดีบ่ดีแตกสามตัวก็ได้เด้ เพราะว่า อยู่รถหกล้อแม่ค่ะเลือด อ่าเนื้อแม้แต่ว่าเพิ่นขนเนื้อแม่ค่ะมาให้แม่ แดงจึงคืงอยู่เด้อค่ะแม่ล่างมั่นใจดีบ่ดีแตกบนแตกล่างก็ได้เด้อค่ะ แม่ล่างก็ยังมั่นใจแล้วก็มั่นใจในหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะตาจันตาเซยายมี่เฮาเนาะ อ่า แม่ล่างก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะ อ่า ที่เพิ่นติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมด้วยเนาะค่ะเนาะ ให้ นี่ค่ะ ตัวเลขค่ะ
ครับ
ทาล่อจังสันกับทาล่อเด้อค่ะทาล่อกี่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะตัวที่วงกลมเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นๆเค็งๆคือเก่าคือจังของหวดบางหันเด้อค่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นน้ำจิ้มไปก่อนก็ได้เนาะค่ะ <laughs> ให้เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน
อ่าครับ
จ้า
อ่าขอบคุณแม่ล่างหลายๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
คร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ